สวัสดีครับ นะฮะผมหมอจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะมาพูดถึงนะครับลางบอกเหตุนะครับจากสิ่งที่เราพบนะครับในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะนำพาซึ่งเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึง ยางวงครับ หนังยางวง นะฮะบางคนก็เรียกหนังสติ๊กยางรัดเกงเนี่ยนะครับสีแดง นะครับสีแดงนะฮะเฉพาะสีแดงนะครับ ถ้าเราเห็นยางวงเนี่ยนะฮะตก นะครับตกอยู่ในพื้นบ้าน นะที่เป็นสีแดงนะครับอันนี้เฉพาะในบ้านนะครับในบ้านที่แบบว่าไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับที่ต้องเกี่ยวกับยางวงไม่ได้ขายแกง นะครับหรือไม่ได้ขายไม่ได้ผลิตยางวงอย่างเงี้ยหนังยางอย่างเงี้ย <coughs> คือไม่ได้อยู่กับมันมาตลอดอ่ะ นะคือตีความเฉพาะบ้านทั่วๆไป นะซึ่งมีค่าเฉลี่ยของการเจอยางวงเนี่ยต่ำ นะฮะต่ำนะครับ ทีเนี้ยถ้าวันไหนที่เราเห็นยางวงเนี่ยฮะผมใช้เรียกว่ายางหนังยางวงนะ ผมเรียกยางวงแล้วกันง่ายๆนะครับนะฮะถ้าเราเห็นยางวงสีแดง นะครับที่มันตกพื้นอยู่นะครับ จะสัมพันธ์กับเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่ง นะครับก็คือค่าของสีแดงนะที่หยด ลงไปบนพื้น นะครับหมายถึงการเกิดเหตุการณ์เลือดตกยางออกซึ่งเป็นเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับยกตัวอย่างนะครับ อะไรอ่ะฟันกัด กระพุ้งแก้ม นะครับเลือดออกตามไรฟัน นะครับ มีดบาด นะฮะหนาม เสี้ยนตำมืออะไรก็ตามที่มันจะกระตุ้นให้เกิดแผลเปิดนะฮะเลือดออกนะฮะขนาดเล็กเนี่ยนะครับเข็มตำมือนะครับทานอาหารแล้วโดนก้างไปทิ่มเอาแก้มทิ่มเอาเหงือก นะฮะหรือบางคนอาจจะมีดบาดนะครับหรือหกล้มนะครับจนแผลเปิดนะครับซึ่งส่งผลให้ หยดเลือดเนี่ยซึ่งเป็นลักษณะค่าของสีแดงเนี่ย มันลงบนพื้น นะครับหรืออาจจะผุดออกมา ประมาณนั้นอันนี้คือเวลาที่เราเห็นยางวงนะครับสีแดงตกพื้นนะครับทางแก้ยังไง มันจะยังไม่เกิดขึ้นทันทีถ้าเราไม่เห็นมันซ้ำ นะครับหมายถึงว่าถ้าเราเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมันมีโอกาสจะกระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะเลือดตกยางออกเนี่ยนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นเราเก็บครับ นะฮะเน้นเฉพาะสีแดงเลยนะฮะสีอื่นไม่มีปัญหาอะไรนะสีอื่นอาจจะเห็นบ้างก็ได้นะบางทีอาจจะตกอยู่หน้าบ้านนะแล้วก็ มองผ่านไปแต่ถ้าเราเก็บได้ก็ดีนะแต่ว่ามันไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์เสียอะไรแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยนะมันตกอยู่นะอาจจะอยู่หน้าบ้านหรือบนพื้นบ้านหรือพื้นครัวอย่างเงี้ยนะฮะมันจะหลุดมาจากการแกะถุงแกงอย่างเงี้ย นะครับแนะนำว่าถ้าเป็นสีแดงเก็บเลยทันที นะฮะถ้าเห็นเนี่ยเก็บเลยทันทีเพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียนะฮะกับคนในบ้านอาจจะเราเองหรือคนในครอบครัวหรือเด็กหรือสัตว์เลี้ยงนะที่จะมีเลือดออกมานะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับหากชอบนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับกดติดตาม YouTube ช่องหมอจุ๊บด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ